ສຳບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ທາງໂຮງງານຕູ້ລຳໂພງ ລີວິວການລົງສີເນາະ ຕອນນີ້ກຳລັງປະສົມສີຮອງພື້ນນະ ຄົນ ນີ້ເລີຍ ສີຮອງພື້ນຈະເປັນສີດຳເນາະ ສ່ວນສີລະເບີດກໍຈະເປັນອີກສອງຖັງໃຫຍ່ເນາະ ຕົວນີ້ກໍສີລະເບີດໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຈະບໍ່ງາມປານໃດ ເຮົາເລີຍເອົາມາທາຮອງພື້ນ ເຮົາກໍປະສົມມັນເມັດສີມັນແຕກກ່ອນເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະປະສົມທິນເນີ ມັນຈະເປັນຕຸກທິນເນີເນາະ ສີມັນເມັດສີມັນແຕກດີ ແລ້ວກໍຄົນໃຫ້ເມັດສີມັນແຕກກ່ອນເນາະ ມັນຢູ່ລຸ່ມມັนจะ ข้นเนาะ อยู่ในก้นถังมันจะเข้มข้นหน่อยหนึ่ง จะแข็งแล้วก็เลยขลุ่นก่อน คนคนมันเข้าไป แล้วก็ลงสีเนาะ อืม จากนั้นเราก็แยกถังเนาะ อืมสีดำ เราก็แยกถังเนาะ บัดนี้เราก็ใส่ทินเนอร์ลงไปเนาะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ทินเนอร์นี่ใส่หลาย เปลืองละ พอดีพอดีเนาะ ปิดไว้ แล้วก็ผสมต่อ ถ้าเบิ่งบรรยากาศลงสีเนาะ แดดกำลังดี ในกระทะกองเต็ม เอช ดี สิบสอง อยู่ทางไหน กองเต็มเลย เอช ดี สิบสอง หนึ่งหนึ่งแปด Pro นี่ เป็นอะไรเป็นเม็ดอยู่อ่ะ เอ้ยเม็ดเม็ดงามนี่ว่า โอเคอยู่ป่ะ เป็นเม็ดงามอยู่นะ ที่ไกลๆหน่อยหนึ่งแหละ เฮด ดี เฮด ดี นี่นี่ก็คือใส่ขอบเล็กแล้วเนาะ โอ้กองเต็มเลย นี่จะเป็นเทอร์โบ จะเป็น มาติน มาตินก็มีนะ นี่ก็ลูกค้าจองแล้วแปดใบ บี วี สิบเอ็ด ลายเล่ แก้ว เดี๋ยวรอชมเนาะมีคลิป ทดลองเครื่องเสียงจัดส่งลูกค้าอยู่นี่ก็จะเป็น F Horn กับ บี วี งานดิบ เมื่อไรลูกค้าจะมาเอาวะ สั่งจะโดดละ ประมาณนี้